ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมบอกว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยไม่ใช่ขายตรงแต่เป็นซิงเกิลมีการย้อนถามผมนะซิงเกิลเป็นยังไง ตลกไหม ซิงเกิลเป็นยังไง มึงยังไม่รู้จักซิงเกิลเลยแล้วมึงมาบอกว่าเขาเป็นขายตรง เขาเป็นแชร์ลูกโซ่แต่มึงไม่รู้จักซิงเกิล คือซิงเกิลเนี่ยคือ basic มากเลยครับ จอมกลับลำเขาคือใครท่านจำคดีหวย30ล้านได้ไหมเขาก็กลับลำตอนท้ายเอ๊ะใครวะ <laughs> วิ ตายตายใครก็ไม่รู้ จุกรู นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าเรื่องของทนายตั้มนะครับผิดถูกไม่รู้ว่ากันไป แต่ถ้าบอกว่าทนายตั้มหนีเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ นะมุมมองผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ ลูกค้าคือคนที่ซื้อของจากเรา ไอเนี่ยไอลูกค้าเนี่ยครับที่คนซื้อของจากเราเนี่ยนะครับ มีนะครับบางคนทนายบางคนไอ้คนที่เรียกตัวเองว่าอาจารย์มันบอกว่าไงป่ะไปดูแล้วนะครับบริษัทดิไอคอนเนี่ยไปฟังเขาไปแล้วไปดูมาแล้ว นะครับ ยังไม่มีลูกค้าเลย นะครับมันบอกว่าไงป่ะมันบอกว่าบริษัทดิไอคอนน่ะ นะครับ ให้คนมาเปิดสินค้า 250,000 แล้วพอเปิด 250,000 ก็ไปหาคนที่เปิดเอาสินค้ามา 250,000 แล้วหลังจากนั้นก็ไปขายให้คนที่เปิด 25,000 2,500 ยังไม่เห็นว่าลูกค้าอยู่ตรงไหน ดูมันพูด คือสมองมันมีแค่นั้นแหละครับคำถามคือ นะครับ มันไม่รู้เหรอ ว่าตัวแทนดิไอคอน กับ ผู้บริโภคคือคนคนเดียวกัน มันไม่รู้เหรอ ถามหน่อยนะครับ นะครับตัวแทนดิไอคอนส่วนใหญ่ มีใครไม่ได้ใช้สินค้าของบริษัทดิไอคอนบ้างผมถามหน่อยนะครับ ถามหน่อยนะครับ อาจจะมีนะ ไอ้พวกที่ไม่เคยใช้สินค้าของตัวของบริษัทเลยเนี่ย นะครับคืออะไรครับ นะครับคือไอ้พวกที่รับจ้างโฆษณา นะหรือพรีเซนเตอร์ของแท้ที่รับเป็น job รับเป็นงวดๆอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้นี่ไม่ได้ใช้จริงไม่ได้นี่จริงหรอกยอมรับ นะแต่บริษัทดิไอคอนนะครับผมบอกเลยครับว่าถ้าจะมีคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอาจจะมีสัก 0.1% อาจจะมีจะบอกว่าเฮ้ยทุกคน 100% ของดิไอคอนเนี่ยใช้สินค้าของดิไอคอนทั้งหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะหาไว้นี่ไปเว้นเอาไว้สัก 0.01% เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ เพราะส่วนใหญ่คนที่เข้าสู่ระบบการขายแบบนี้ก่อนที่เขาจะไปขายเขาจะต้องกินต้องใช้ก่อน นะครับเขาต้องกินต้องใช้ก่อน และที่สำคัญ พวกมึงไม่แหกตาดูกันบ้างเหรอครับว่าเวลาที่เขาไลฟ์สดบรรยายสินค้า เขาชงกินกันเลย เขาชงกินกันเลย นะครับไม่งั้นผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่ากาแฟของดิไอคอนชงน้ำเย็นได้อ่ะ นะ ก็ผมดูจากไลฟ์สดนี่แหละ นะ ทีแรกมันก็อธิบายกาแฟมาอย่างดีนะ แล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวจะชงให้กินผมก็คิดว่าเขาจะไปเอาน้ำร้อนมาเปล่าเอาขวดน้ำเปล่าอ่ะน้ำเย็นอ่ะ นะขวดที่เป็นขวดละ10 บาทอ่ะ นะแต่มีน้ำอยู่ครึ่งเดียวนะ เสร็จแล้วเขาก็เอากาแฟเทใส่ขวดนั้นอ่ะ แล้วเขาก็เขย่า เสร็จแล้วเขาก็ยกกิน ผมก็ฮะ แล้วผมก็พยายามตั้งใจดูนะ ว่ามันเป็นก้อนหรือเปล่า เพราะอะไรครับเพราะกาแฟทั่วไป มึงเราไปชงน้ำเย็นเขาดิเป็นก้อนเลย ถูกป่ะถ้ากาแฟทั่วๆไปยอมรับ นะกาแฟทั่วๆไปอ่ะลองไปชงน้ำเย็นเนี่ยเป็นก้อนเลย เพราะไม่ใช่ไม่เคยเคย คือต้มน้ำร้อนแล้วไม่ได้กด นะเราก็คิดว่าน้ำมันเด้งแล้วก็เทน้ำเทกาแฟใส่แก้วใช่ไหมแล้วก็เทน้ำใส่ที่ไหนได้เป็นก้อนเลย แต่ของดิไอคอนเนี่ยเฮ้ย มาถึงเป็นขวดเอากาแฟเทใส่เขย่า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  แล้วก็กินแล้วไม่เป็นก้อนด้วยก็ คำถามคือ ก่อนที่พวกเขาจะไปขายก่อนที่พวกเขาจะไปอะไรเนี่ย เขาก็ test ว่าต้องกินยังไงต้องใช้ยังไงมีส่วนผสมอะไรอะไรยังไงมีข้อดียังไงมีข้อเสียยังไงมีข้อด้อยยังไงถูกว่าจุดเด่นที่จะเอาไปขายเอาไป present คืออะไร เพราะฉะนั้น ตัวแทนของบริษัทดิไอคอนหรือตัวแทนของบริษัทขายตรงหรือขายซิงเกิลอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาคือผู้บริโภค และเป็นตัวแทนไปในตัว นี่คือเรื่องจริง แต่มึงเป็นทนายเป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์แต่มึงเสือกมาถามว่า ยังไม่เห็นเลยว่าขายถึงผู้บริโภคยังไงขายถึงผู้บริโภคตอนไหน และที่สำคัญ บางคนมันมาบอกว่ายังไงบ้างมันบอกว่ามันน่ะนะครับ ไม่เคยเห็นสินค้าของบริษัทดิไอคอนเลย ไม่รู้จักสินค้าของบริษัทดิไอคอนเลยไหนบอกดิไอคอนขายดิบขายดีขายดีนักหนา สินค้าของบริษัทดิไอคอน มันไม่เห็น คำถามคือ มึงไม่เห็น หรือมึงไม่รู้ว่าเขาเป็นสินค้าของดิไอคอน มีสินค้าตัวไหนของบริษัทดิไอคอนมันชื่อดิไอคอนมั่ง ถ้ามันชื่อ ดิไอคอน Coffee ถูกต้องไหม คอลลาเจนดิไอคอน อะไรกัน เซรั่มดิไอคอน ก็ไปอย่างหนึ่ง แต่ละอย่างของเขาอะนะครับ แต่ละอย่างนะคืออะไรครับ นะก็นั่นแหละชื่อแบรนด์บลูมชื่อแบรนด์ลูมชื่อแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ ผมก็ยอมรับนะครับ ถ้าดิไอคอนไม่เป็นข่าว ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สินค้าเนี้ยมันคือของดิไอคอนไอ้กาแฟเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเป็นสินค้าของดิไอคอน เพราะกาแฟน่ะมันขึ้นตัวด้วยว่า ROOM Coffee มันอ่านว่า Room ใช่ไหม Room Coffee และเขาก็ไลฟ์สด ขายนะแล้วเขาก็ทำอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย แต่ตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นกาแฟ ของดิไอคอนเพราะมันชื่อ Room Coffee เห็นนานแล้วค่ะแต่ก็ถูกต้องไงครับผมก็เห็นมานานแล้วแต่ผมไม่รู้ไง ว่าเป็นของดิไอคอน แล้วคำถามคือ มันบอกว่ามันไม่เคยเห็นสินค้าของบริษัทดิไอคอนคำถามคือ มันเห็นแล้วมันไม่รู้หรือเปล่า หรือมันฉลาดน้อย มันฉลาดน้อยและอีกอย่างหนึ่ง คำถามคือ สินค้าในประเทศทั้งหมดเนี่ยคุณรู้จักสินค้า ทุกอย่างในประเทศนี้เหรอ คุณรู้เหรอว่ากาแฟ ในประเทศนี้ มีทั้งหมดกี่แบรนด์ขายอยู่กี่แบรนด์คุณรู้เหรอ ถูกต้องไหมคุณก็ไม่รู้ว่ากาแฟเนี่ยในตลาดตอนนี้คุณรู้เหรอว่ามีกี่แบรนด์ คุณรู้เหรอคุณรู้จักหมดทุกแบรนด์เหรอ ถูกต้องไหม เขาก็ขายยอดขายของบริษัทนู้นของนี้ของอันนั้นเท่านี้ มันก็คือเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณฉลาดคุณจะไม่บอกว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นสินค้าของเขาเลยถ้าคุณฉลาดนะ แต่ถ้าคุณฉลาดน้อยแต่คุณจะพูดแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อโจมตีเขาเพื่อกล่าวหาเขาเพื่อใส่ร้ายเขาไง เพราะถ้าคุณยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหลักของความเป็นจริงคุณต้องเข้าใจว่าในประเทศนี้มันมีสินค้าเยอะแยะมากมายที่คุณไม่รู้